สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถที่เนื้อหอมที่สุดณตอนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Toyota Altis สีดำโฉมหน้าแบนคันนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเซลล์เนี่ยรุมถ่ายคลิปรุมถ่ายรูปนะครับนำไปเสนอลูกค้ากันเยอะเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคันนี้สนใจเนี่ยรีบจับรีบจองเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจอดอยู่ไม่เกิน 1 อาทิตย์แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ได้ทำการปรับสภาพนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถบ้านชุดแต่งครบๆเต็มคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กยางใหม่นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับรอบตัวรถนะครับรถคันนี้สวยด้วยนะครับ เป็นรถบ้าน รถเดิมๆไม่เคยมีประวัติการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำและที่สำคัญได้สีดำสวยดุแบบนี้เลยนะครับสำหรับโฉมนี้เป็นตัวโฉมหน้าแบนนะครับ เป็นรถ Toyota Altis นะครับรุ่น 1.8 ตัว E นะ เป็นตัว E แต่ว่าตัวนี้แต่งเท่ากับตัว G เลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2012 ราคาเบาด้วยอยู่ที่ 279,000 ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กับอีกหลักร้อยนะฮะ ก็ประมาณ 100ถึง200 ผ่อนได้ยาวสุดถึง 84 งวด 7 ปี ไม่มีเครดิตออกรถฟรีดาวน์ได้ รายได้ 10,000 บาทออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับสำหรับคันนี้สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลย 0894807362 นะฮะรถเดิมๆนะครับ สีเดิมสีดำนะครับ ชุดแต่งครบนะครับ เลขทะเบียนกไก่กไก่4959 บึงกาฬเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับ ชุดแต่งครบๆเลย สเกิร์ตรอบคัน ไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ มีขอบโครเมียมตกแต่งสวยงาม มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ภายในนะฮะด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนล้อและยางนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นแม็กขอบ 17 นะ เจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้แล้วนะครับ แม็ก 5 รูสภาพสมบูรณ์นะประมาณ 90%ก็มีร่องรอยของการถลอกมาบ้างเล็กน้อยนะครับนะประมาณนี้นะครับ ส่วนยางเนี่ยเป็นยางรหัส 215/45 R17 นะฮะยางใหม่นะคันนี้ได้ยางใหม่นะครับ ปี 2022 สัปดาห์ที่ 10 นะ เป็นยางอย่างดีเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์นะ ดูแบบนี้เลยนะครับ ดอกยางเหลี่ยมคมคมร่องลึกๆ ไม่มีรอยแตกลายงาสักนิดเดียวนะ ขอบยางสวยๆนะครับ สภาพยางสมบูรณ์นะครับ โครงสร้างก็เดิมๆ รอยซีลเดิมๆ มีร่องรอยของการพ่นกันสนิมมาให้ด้วยนะครับ ที่เห็นสีดำๆนี่คือน้ำยากันสนิมนะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยนะ กระจกทุกบานโลโก้โตโยต้านะครับ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย กระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวครบถ้วน มือเปิดตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงาม ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ รถเดิมๆ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ รีบหน่อยนะครับ คันนี้ไปไวแน่นอนนะครับ กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะฮะหรือว่าลูกค้าท่านไหนดูคลิปนี้แล้วนะครับ มั่นใจในคุณภาพของรถบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ ก็ทำการจับจองออนไลน์มาได้เลยนะฮะจับจองออนไลน์มาได้เลยนะครับ เรามีบริการส่งรถได้ทั่วประเทศนะ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ในเรื่องของการส่งรถ แต่ก็จะเป็นราคาพิเศษให้นะครับสำหรับด้านหลังฝาท้ายเดิมนะครับ คิ้วฝากระท้ายอ่ะคิ้วฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังติดมาให้ 2 จุดนะครับ นี่เลยก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยในเรื่องของออปชันเนี่ยเจ้าของเดิมเขาติดเขาเพิ่มเขาเติมมาให้ครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ก็เดิมๆและที่สำคัญรถก็โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไฟท้ายสภาพสวยงามนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะฝาท้ายเนี่ยใช้กุญแจไขนะครับสำหรับรุ่นนี้ ตัวรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ ไม่เคยดมแก๊สมาสักนิดเดียวเลยนะครับ ไม่มีประวัติของการเฉี่ยวชนหนัก ภายในห้องเก็บของกว้างๆนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของเนี่ยกระเป๋าใบใหญ่นะครับ กระเป๋าเดินทางเนี่ยสามารถยัดได้ถึง 2 ใบเลยนะ ก็อันนี้ลองมาแล้วนะครับ อันนี้ผมลองมาแล้วนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะฮะรอยซีลเดิมนะครับ สีเดิมๆบางๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ ฝาน็อตตัวท้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีรอยแกะนะครับ ตาปั๊มโตโยต้านะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับสำหรับคันนี้ Toyota Altis 1.8 ตัว E นะครับ ปี 2012 นะ 279,000 บาท รถคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนนะครับ โครงสร้างด้านหลังก็เดิมๆ รอยซีลสีเดิมไม่มีผิดเพี้ยนไม่มีรอยเจาะนะครับ ไม่มีรอยเจาะด้านหลังนะครับ ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะ ไว้ใจได้นะครับ เราคัดโครงสร้างให้นะครับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงก็เข้ามาได้เลยนะครับ พาชงพาช่างมาได้หมดนะ เราไม่กักนะครับ อยากพาช่างเข้ามานะครับ ดีเลยนะครับ จะได้มาดูรถกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน สำหรับภายในเนี่ยทางเจ้าของเดิมเขาไม่ได้แต่งอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็น part เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ด้านนอกเนี่ยเขาก็จะแต่งสวยแต่งหล่อมานะครับ ตามสไตล์นะครับ แต่ว่าเขาจะเน้นเครื่องเดิมนะ เน้นภายในเดิมนะครับ เพื่ออายุของการใช้งานของตัวรถนะครับสำหรับภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ ประตูกระจกต่างๆเนี่ยปรับขึ้นลงออโต้นะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะรุ่นนี้นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ติดเพิ่มมาให้กระจกปรับพับไฟฟ้านะพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ไมล์อยู่ที่ 201,923 โลสำหรับรถปี 2012 นะ รถ 10 ปี 11 ปีนะครับ ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะ วิ่งเฉลี่ยปีละประมาณ 20,000 กว่าโล 20,000 โลเท่านั้นเองไม่ถึงด้วยนะครับ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจหน้าจอยังเป็นวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะรุ่นนี้ มีช่องเสียบสาย AUX นะครับ เกียร์ออโต้หัวเกียร์เป็นหนังนะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันได ส่วนเบาะก็เป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับ ที่ติดมากับตัวรถนั่นก็คือเบาะผ้านั่นเองนะครับ ก็ได้ทำความสะอาดซักให้เรียบร้อยนะครับ ก็สะอาดสุดได้เท่านี้นะครับ ก็จะมีรอยคราบบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็ซักทำการฆ่าเชื้อต่างๆ ดูดฝุ่นภายในให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถปรับสภาพแล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวรอขัดเงาขัดเคลือบสีนะครับ ตั้งขายได้เลยนะครับ ด้านหลังกว้างๆสภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ หลังคาเดิมๆนะครับ มีร่องรอยการเจิมจากเจ้าของเก่ามาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเรามีน้ำยาขัดออกให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนโครงสร้างกระดูกงูต่างๆนะครับ ก็ของเดิมโรงงานนะครับ จุดเม็ดกลมสวยนะครับ จุดเม็ดกลมสวยๆเม็ดเน้นๆแบบนี้เลย นะฮะทั้ง 4 มุมประตูนะครับ รับประกันโครงสร้างนะ บริษัทเพชรยนต์เราเปิดมากว่า 23 ปีนะครับ ในเรื่องของการวารันตีตัวรถนะครับ เรารับประกันนะ ตัวรถเราไม่เคยมีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ตัดต่อตัวถังตัวเครื่องนะครับทำเครื่องยนต์นะไม่มีนะครับคันนี้นะครับ ติดแก๊สบอกติดแก๊สนะครับ ไม่ติดแก๊สก็คือไม่ติดแก๊สนะครับ ประวัติเราตรวจสอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหน้ากัน สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ปี 2012 ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเดิมจากโรงงาน 1.8 ลิตร 141 แรงม้านะ ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ เครื่องยนต์ Duo เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยอัตราเฉลี่ยนะครับประมาณ 15 โลลิตรนะฮะสำหรับเครื่อง 1,800 นะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู นี่เงียบนะครับ รอย mark รอย QC เนี่ยอยู่ครบถ้วนชัดเจนนะครับ ตัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดรอยผ่าเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์นะ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มนะครับ ตรวจสอบได้ภายในสะอาดนะครับ โครงสร้างเบ้าโช้คก็เดิมๆนะครับ คานด้านในน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ศูนย์นะครับ ฝากระโปรงมีรอยแกะนะ ก็น่าจะมีงานสีมานะ ในเรื่องของฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ของเดิมสีไม่มีผิดเพี้ยนนะครับคานไม่มีบิดเบี้ยว สติกเกอร์ต่างๆนะครับ ที่ติดมากับตัวรถนะครับ ก็อยู่ครบนะครับ คานเดิมๆคานหน้าเดิมนะครับน็อตไม่มีรอยถอดนะ รถนิ่งๆเงียบๆนะครับ ก็ Toyota Altis เนี่ยข้อดีคือระบบเบรกเนี่ยเป็น ABS นะครับ และที่สำคัญได้ดิสเบรก4 ล้อนะสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูไซส์กลางของแบรนด์ Toyota นะครับ เป็นรถที่น่าใช้งานนะครับ คงทนนะครับ และก็ประหยัดนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ใครที่ตามหาอยู่นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเนื้อหอมมากๆนะครับ แค่ชุดแต่งเนี่ยก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม็ก ยางนะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์นะ หรือว่าจะเป็นไฟตัดหมอกที่ครอบไฟทางด้านหน้าและก็ด้านหลังเซ็นเซอร์หลังมีให้ครบถ้วนนะครับ อันนี้คือทางเจ้าของเก่าเนี่ยเขาแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญเราไม่ได้บวกราคาตัวชุดแต่งนี้เลยสักบาทนะครับ ขายราคาตามหน้างานเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ Toyota Altis 1.8 ตัว E ปี 2012 นะ ราคา 279,000 ลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ 279,000 ราคานี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,100 ถึง 200 บาทเท่านั้นเองออกแบบฟรีดาวน์เลยนะครับ สนใจโทรสอบถามได้ 089-480-7362 นะครับ ผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลย หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ